ต่อกันนะครับ ภาคสอง ของ Yamaha Filano เปลี่ยนไส้กรองกล่องห้อง cvt นะครับ อันนี้ต่อจากตอนที่แล้ว อันนี้ก็ล้างมาแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดมาแล้ว อันนี้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ อากาศจะออกมาจากช่องนี้นะครับ แล้วก็วนลงมาตรงนี้ ผ่าน จะผ่านกรองตัวนี้นะครับ ซึ่งเราดัดแปลงตัดมาจาก เศษ ฟองน้ำนะครับ กะให้มันพอดีพอดีใหญ่กว่านิดนึงก็จะยุบตัวลงได้ แตะกาวนิดหน่อยนะครับ มันก็จะยึดได้เพราะว่าตรงนี้มันมีฐานรองรับอยู่แล้วนะครับ อากาศก็จะไหลลงมาข้างล่างนี้ ในห้องนี้ วนเวียนห้องนี้แล้วเข้าไป เพราะนั้นมันจะโดน กรองโดยตัวนี้นะครับ โดยที่ห้องตัวนี้มันจะล็อกเข้ากับบริเวณนี้ นะจะไม่เคลื่อนไหวไปไหนได้ ไม่หลุดไม่อะไร ข้างล่างก็มีตัวค้ำยันสี่ตัว นะ เห็นไหมครับ ดัดแปลง ถ้าใครมีเวลาไปซื้อตัวแผ่นกรอง อันนี้ได้ก็ดีนะฮะ อันนี้เก่ามาก ตั้งแต่ ออกรถมานะครับ อันนี้ใช้ได้ แล้วเราก็เปลี่ยนได้ด้วย ถอดเปลี่ยนได้นะครับ อย่างอื่นก็สภาพค่อนข้างดีอยู่นะครับ อืม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวใส่เนาะ อืม กลับแล้ว กันน็อตเลย ตัวนี้ก่อน ยึดตรงกลางก่อนนะครับ อ้าวก็ไม่ต้องจับด้านอื่น น็อตจะลืมหยอดจระบีนิดหน่อยนะครับ จะขันง่าย ที่ผมหยอดไปแล้วจระบี จะขันง่ายนะฮะ เวลาขันออกก็ขันง่าย เนี่ยนะ ปืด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  อืม ตัวนี้จะฝืนนิดนึง อ่า อ่า เข้าไปแล้ว ตัวนี้ก็เอาอันนี้ อัดเลย อัดแน่นเลยตัวนี้ ตัวอื่นก็ พอตึงมือนะครับ ถ้าเกี่ยวหวานจะยุ่งนะครับ อืม อืม อยู่แล้ว ลองฟังเสียงดูนะครับ ทีนี้อากาศที่เข้าไปตรงนี้โดน จะกรองโดยตัวล่างนี้ แล้วก็ดูดอากาศออกมาเข้านี่อีกนะ เสร็จแล้วเป่าไปยามเกียร์ทำให้เครื่องเย็นลง ทำให้ระบบสายพานระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลุงหนุ่ยนะครับ ใครที่ไม่เคยทำก็เอาไปทำลองทำเองได้นะครับ ขอบคุณครับ